ต่อจากคลิปที่แล้วค่ะทุกคนค่ะ ที่เราไปเก็บผักขี้เหล็ก เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกงผักขี้เหล็ก แกงใส่กะทิค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยจ้า ต่อไปเราก็จะมาขูดบักพร้าวเพื่อจะไปคั้นเป็นน้ำกะทิจ้า ขูดบักพร้าวเสร็จแล้วเราก็จะไปคั้นจ้า เอาน้ำใส่ลงไปเลยนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็จะมาคั้นเลยค่ะ แล้วก็สิมาบีบเลย บีบแห้งๆ เลยค่ะทุกคนค่ะ ให้น้ำกะทิให้มันมันออกค่ะ นี่ ประมาณนี้ก่อน เอาน้ำกะทิที่เราคั้นไว้เมื่อกี้ค่ะทุกคนค่ะ เอามาตั้งไฟนะจ๊ะ แต่ก็รอให้มันเดือดค่ะ ระหว่างที่เรารอน้ำกะทิเดือด เดี๋ยวเราสิมาเก็บผักขาไปใส่นำจักหน่อยจ้า แล้วเราก็สิมาฟักปลาทูหอมจ้า น้ำกะทิเดือดแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาพริกแกงใส่ลงไปเลยค่ะ มา แล้วก็ตามด้วยปลาทูหอมค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็มาโคเลโคเลให้มันเข้ากันเลยค่ะ โคเลโคเลให้มันเข้ากันเลยจ้า ต่อไปเราสิมาใส่ผักขี้เหล็กแล้วก็
ผักขาค่ะ
โอเค ใส่ลงไปเลยจ้า อุ้ย มันก็จะแรงๆ หน่อยนะ เอาตั้งใส่ผักขาลงไป ใส่ลงไปเลย โอเค ต่อไปเราสิมาปรุงเครื่องค่ะ มาเลย นี่คือมาอีหยัง
ผงชูรส
โอเค ผงชูรสลงไปค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายคือเก่า แล้วก็ต่อไปหยิบมาเลย อันนี้เขาเรียก
น้ำปลา
น้ำปลา ถูกต้อง แค่นี้ก่อน อ่ะ แล้วก็อันสุดท้าย เขาเอิ้นว่าหยัง
น้ำปลาแดก
น้ำปลาแดก โอเค สูตรนี้จะใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยค่ะ ขออนุญาตนิดนึง อ่ะ แค่นี้ก่อน แล้วก็โคเลโคเลให้เข้ากันเลยจ้ะ นี่ ว้าว เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตชิมนิดนึงนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวขอนั่งเลยบ่ <laughs> ขออนุญาตด้วยจ้า อื้อหือ อร่อยมากเลยค่ะ บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย